เอาละครับวันนี้มาอยู่กับ map ILS นะครับ
ครับ
วันนี้เรามาแข่งกันนะครับ
เฮ้ยใครอยู่เผาใครอยู่เผาใครอยู่เผา
โอนไม่ออก
ดูไงอ่ะ
<laughs> เฮ้ยพิมพ์ในช่องแชทไงช่องแชทช่องแชท
อ่า
เอาอย่างนี้ดีกว่า
อ่าฮะ
พิมพ์1 ถึง 4เอาใครเลขเหมือนกันคนนั้นแหละอยู่ด้วยกัน
หนึ่งกับสองมา
หนึ่งสองดิหนึ่งสองดิหนึ่ง
หนึ่งกับสองดีกว่า
เออ 1 2
สอง
มา1 กับ
1 2
2 1กับ 2มาพร้อมไหมพร้อมไหม
อ่า
พร้อม
3 2 1
อ่า
โอ้โหพ่อ
อ่า เอาใหม่เอาใหม่
เอาไหมเอาไหมเอาไหม3 2 1
อ่า เฉยเลย
เอาไหมเอาไหม
3:28 a.m.
2 1เฮ้ยได้แล้ว
นี่เฮ้ยเขากับใครวะเขากับเซน
ก็จะมาเกมหมดเวลาพอดีครับ
เอา
รอหมดเวลาไหมล่ะ
ได้ได้ได้
ไม่รอก็ได้ เราชิโดมาแล้ว
อันนี้คือซ้อมๆก่อนนี่คือซ้อมๆก่อน
ซับซ้อนมา
ขอดูหน่อยได้
เฮ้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 ลัทธิอีโก้ลัทธิอีโก้
ไป โอ้
ชิโด
ไปแล้วลัทธิอีโก้ลัทธิอีโก้
อ่า
ลัทธิอีโก้
ตั้งคันของฉัน
ยิงธรรมดาก่อนไม่มั่นใจ
มั่นใจตัวเองหน่อยดีวะ
ดอก สองนี้แหละ
ฮึบฮึบ ฮึบฮึบฮึบอะไรเนี่ย
ปุ๊บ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  อ๋อ
ก่อน
ไม่นะ
อีโก้เขาอีโก้
น้ำ
เอาไป
ไม่พลาดว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห โอ้โห
โอ้
นี่รีบเหรอ
โอ้แมวขโมย แม่ตีนเบาเอ้ยแม็กไปข้างหน้าแม็ก
จัดไป
มึงรู้จักความผ่านปีศาจไหมแม็ก
เดี๋ยว
เอ้ย เอ้ย
ไม่อันนี้ซ้อมอันนี้ซ้อมก่อน
สี่วินะ
วิ่งวิ่งวิ่ง
ไป
ปีด
มันด่ามึงอ่ะมันด่ามึงอ่ะ
ฮ่าฮ่า
มันด่ามึงอ่ะ เดี๋ยวกูมาเลย
มามาได้เวลาเอาจริงละ
มาในเวลาจริงละ
เอาสปริงของคุณเสริมเอ้ยสูง
ในเวลาเอาตัวที่ทุกคนถนัดมาเล่นกันนะครับ
ไม่มีสักตัว
ไม่มีเลย
เออ
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
เออนั่นแหละ
แล้วมีไม่ต้องพูด
เราทีมขาวแม็กเราทีมขาว เราตัวขาวเหมือนกันแม็ก แม็กเราเสื้อขาวเหมือนกันแม็ก
อีก็ อีก็ อีก็
เฮ้ยนมกูหาย
โดนแบนป่ะ
เวลาเข้าทีม
อ๋อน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 อ
อ๋อไอเซนหายไปไหน
โอ้ยปิง ปิงปิง
ปิงฮะ
ปิงปิงปิง
นอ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 
เซนหายไปไหน
ปิง400เพื่อน
ปิงมากอ่ะ
แบบนะ
ปิง400เข้าใหม่ๆดิ
คำสั่งรถ หายแล้วนี่
ตอนเป็นไงกูปรับการยิงให้
มันต้องยิงไกลๆแล้วอ่ะ
ไม่
มั่วตรงนี้ก็ได้ตรงนี้จึงยิงเข้าเลยน่ะ
เซ็นมายังเนี่ย
มันไม่เห็นเข้าเลย
มา
ไม่ต้องกดจอลงด้วยกดจอมันกลางๆอ่ะ
นี่ไง
หันจอไปที่ประตูอ่ะแค่เนี้ยก็ได้ละ
เอ้ย
ฮะ
โอ้โหแม็กโอ้โหแม็ก
ฮ่า ไม่โดนหรอกพวก เฮ้ยเซน
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่จะโดนยังละ
สไลด์โหดมาก
เฮ้ย เฮ้ย
น้ำน้ำที่หมายน้ำน้ำไอ้น้ำ
นี่ มันไปแล้ว มันไปแล้ว
ที่หมายน้ำ
โอ้
อ้าย
ย สุดสวยไอ้เหี้ยไม่คนเรายังผิดพลาดกันได้
โอ้ย
แม็กเอาหน่อยแม็กนี่ไงนี่ไงนี่ไงเกมไวเกมไว้
เฮ้ย โอ้เซนทำอะไรวะเซนโอ หยอก
กินข้าวอยู่
นี่ไงเกมไว
นั่น
เอ้าเฮ้ยกูไปกด C กูให้กด E
แม็กแม็กแม็กมึงกดอะไรแม็ก
ตีลั่นตีลั่นเอ้ยไม่ใช่มือลั่นมือลั่นตีลั่น
เออมันจะจ่ายให้แม็กมึงไปไล่เพจเลยเดี๋ยวกูกันเองกูกองหลัง
อ่า
ไก่โคตรอร่อย
อ่ะ ทะลุเฉย
เขามาก่อนเลย ไม่ทัน ไม่ทัน
ขอกู ใช้คำนวณไว้หมดแล้วล่ะ
เฮ้ยน้ำ
เฮ้ยมาเล่นเยอะมาเล่นเยอะ อ๋อถ้าเสียบอลในแดนตัวเองโดนนะ
โอ้ยมันไม่เสียให้เลยว่ะ แต่ยังมันเสียละ
ชิบหายชิบหายชิบหาย
โดนละโดนละไม่จ่าย
มันจ่ายไม่ทัน
แม็กยิง
ไม่พลาด
มันก็ออนตีมาขู่อะเอาแล้วแม็กอยู่เดียวโรนัลโด ตอกกลับมาโอ้โห
โอ้
ใต้คาน
โอ้ย
สำหรับตอนท้าย
กูเองเอาหน่อยดิวะใจสู้หน่อยดิวะ
เขาไม่ได้อยู่กองหน้าใจเย็น
เฮ้ย
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย
มาดิ
เฮ้ยคนน่ากลัว
แม็ก
โอ้โอ้โอ้ ภาพบาดตาเออ โอ้ย พับ
แม็กแม็กเอาเลยโอ้โหโดนเมดลาก
ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้า
แม็กโดนเมดไอตะวันโดนเมดลากแล้ว
ความรักที่แท้จริงสินะ
เฮ้ยออกอย่างที่ ไม่เข้าหรอกไม่เข้าหรอก
โอ้ออกจะเท่
เล็งผิดเล็งผิดไม่เข้าไม่เข้า
ข้ามหัวโกกว่า เซนเกมรับไม่ช่วยเหรอเซน
กูเชื่อไง
ไม่พลาด
รอยิงประตูอย่างเดียว
ที่จริงเซนเขาก็กินไปเล่นไปไง เซนยังไม่เอาจริง
เซนเล่นกินไปเล่นไป
เออเซนยังไม่
กูก็กินไป
เฮ้ยเปลี่ยนตัวไม่
เอาจริง
แล้วกัน
ได้
มีน้ำพอแซ่บ
ฮะ
กินมันทอดแซ่บ
เหี้ยแล้ว
<laughs>
หายแล้วเป็นละ
นี่กูกินนะข้าว
โอ้ฝนตกโอ้เลยไม่ออกแล้วโอ้เกลียดเลยอะไรอะฝนตก
มันไก่แซ่บเฮ้ยข้าว
ไม่ตอบ
เล่นตัวอะไรวะ
ไก่แซ่บอะไรไม่รู้
เฮ้ยละทิ้งอีโก้ เฮ้ย
เตะ
เฮ้ย
ของกันนี่อ่ะ
ให้ตะวันนะ
เฮ้ยละทิ้งอีโก้ละทิ้งอีโก้
ให้มันได้เก็บมันติ
เฮ้ย ว่ามันยิงว่ามันยิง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 
เอ้ยไม่ได้ไม่เข้า
เฮ้ยแม็กกูหมดแล้วแม็กกูหมดทุกอย่างแม็ก เฮ้ยทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่
ก็เสียไปหมดทุกอย่างแล้ว
เออเสียหมดทุกอย่างแล้ว
ยังไม่ได้เลยวะ
บูรูร็อก
สวย
ไม่ได้ละ
แม็ก
พูดทำไมเนี่ย ก็ผิดว่ะ
แม็กกูรู้ว่ามึงจะกด3แม็ก
ใช่
เฮ้ย
อ้อ
เฮ้ย
อ่า
เฮ้ย
แผนใช่ไหม
อีหมด
3ไว้
ชิบหายชิบหาย
แม็กยิง
เอ้ย
อุ้ย
เอ้ยเอาไปเซตไป
โอ้ย น้ำ
เอฟหมด
ไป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 
หายแล้ว
ไอ้
เซน
จะยิง skill สองอ่ะมันปัดทีหายเลยอ่ะ
เอ้ยไม่เข้า
อ้า
เฮ้ย
ว
เซนเซน เฮ้ย
เฮ้ย ยิงมันจะยิงมันจะยิง
กูหมดแล้ว
ไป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  เซน นี่ฟาร์มเซน
โอ้ย
ไปเอ้ยชิบหาย
ไม่หรอก
เฮ้ยฟ้าอากาศมาแล้ว
ขอรอให้ฝนมันหายตก มันกระโดดขึ้นมาเนี่ย มันใช่ไหมเนี่ย
ชิบหายแล้ว
กระโดดโหดที่ไหน
skill ป้องกันเขามีไว้ใช้
ไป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  go go go
น้
ซ้ายบนซ้ายบน ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
ำไปสู้
ชิบหายแล้ว
ติดโก
มันเป็นสูตร
ออกมาเลย
เกือบหลับของแท้
เอ้ย
โอ้ยรุ่นเดียวโรนลโด ไป
โอ้ยไม่เข้า
ไป เอากด R เฉยไม่กด E กด
เฮ้ย
R เฉย นี่ super save น้ำใช้ท่ายิงอันนั้นน่ะน้ำท่ายิงตอนที่มึงเตะตอนนั้นน่ะ ตอนอยู่ที่โรงเรียนอ่ะ
ทำเนี่ย
เฮ้ยชิบหายไม่ทัน
อ๋อเนี่ยเหรอ
เออ เฮ้ยชิบหายละไม่น่าเล่นเลยเยี่ย
อ๋อ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยชิบหายละ โอ้แม่
โอ้กด E ไม่ทัน
ตอนกูขอตะวัน
ได้
เอาเลยตะวัน
เฮ้ยกดดิ เฮ้ยกดไม่ไป เฮ้ยเดี๋ยว
มาดิโก 100% เทท้ายแล้วทำยังไงก็ได้
เฮ้ยเต้น
สวยแม็ก
กดอีไม่ติดไอ้เหี้ย
ไอ้
เฮ้ยบอลหลุด
เอ้า จังหวะมันจะตึงใจขนาดนั้น
อย่าให้มันถึงในกรอบอย่าให้มันไปถึงกรอบ
เต้นเต้น
ปิงถูกดอกด้วยเหรอแม่งเอ้าโอ้กูตึงโกน
โอ้ยโอ้ย
ไอ้เหี้ยกูไม่ชอบเลยว่ะ กูเห็นก่อนอ่ะ
เดียวพอ
อ๋อ ขอบคุณ
ไอ้แม็กมันใช้ตัวอะไรวะ ชิโด
โอ้ยเข้ามือพอดีว่ะ
มันต้องยิงอีกฝั่ง ฝั่งที่มึงยิงอ่ะ
อีกฝั่งกูรับไม่ได้เลยอ่ะ
ฝั่งที่มึงยิงอ่ะ
ลูกแบบ ลูกดับฝันกูจัดอ่ะ
โอเค
มึงเองต้อง
ไอ้น้ำรู้แต่ก่อนกูรับไม่ได้เลย
แต่ก่อนกูยังรับไม่ได้แล้วลูกมันอ่ะ
เป็นตัวที่น่ากลัวมาก
ไอ้พวกหมกเม็ด ไอ้มึงอันติมึงเป็นอันติเดียวที่เอาชนะกูได้นะ
<coughs> ฮะ
อ่ะ นี่ไงนี่ไง
อ่ะกูไม่คิดว่ามันจะหยิบมา
โอ้
ไอ้เพื่อนกูทำไม่ได้หนึ่งประตู เฮ้ยอติยิบหายเลย แล้วเพื่อนยังอยู่
เอ้ยกระโดดเลยอ่ะ
ไอ ชิบหายแล้ว ห้าคืออะไรนะน้ำ
ห้าคือป้องกันตัวเคาน์เตอร์ กดแรงเดินได้แต่ห้ามใช้อะไรเลยเดินได้แค่อย่างเดียว แต่จริงเป็นอมตะ
เดี๋ยวก็ทำเอง อ่ะก็ทำให้มันเสียเอง
นารุโฮโต มองไม่เห็นเส้นมองไม่เห็นอะไรเลย
เฮ้ย
ตอนทางนี้ตอนทางมันทางนี้ตอน
เอาเลยพวกเอาเลยเอาเลยเอาเลย
มึงต้องยิงไม่ต้องยิงทางนี้ นี่ทางนี้ทางนี้เพื่อน มึงต้องยิงตรงนี้มึงต้องยิงตรงนี้
หันไปทางไหนเพื่อนหันไปทางไหน เออชิบหาย
กดตีโอ้ย
โอ้ยกูว่าเข้าอ่ะ
ไม่เข้าอ่ะ
มันเล็งไปทางไหนอ่ะ
เอาไว้ตรงคานเลย
มึงแค่เล็งไปที่ประตูอ่ะ
กี้เขาตั้งตัวไม่ทัน เฮ้ยดูมันฟาร์มดิเฮ้
หมดยังวะหมดละ เอาเฮ้ยบอล เอาบอลเที่ยวไก่น้ำ ไอ้น้ำโคตรมั่วไอ้เนี่ย
มัวซั่วเลย
ไอ้
มุสตัวเหลา
มันมาจากไหนเนี่ย มันอยู่กับมือไปอยู่ไก่น้ำเฉยเลยอ่ะ
เราไม่ฟาร์มนะครับ
ก็ไม่ได้ฟาร์มลอยแม็กมันวิ่งไปนู่น มันไปสูดโอ้
อ๋อ
ที่ทำเกินไป ไอ้ไม่อยู่บอลเด้งไปหาน้ำเลยน่ากลัว
เออนี่เซิร์ฟใหม่ปะ
เฮ้ยทำไมเขาเตะแบบนั้น
ขี้เกียจใส่ ลองยิงตรงมุมที่กูบอกอะตะวัน เออหันไปยิง ไม่ต้องไกลขนาดนั้น ประมาณนี้แหละเออที่มึงตีกันอะ
ชิบหาย
บ้าเอ้ย
ชิบหาย
ชิบหายละมันโก 100%
ชิบหายชิบหาย <coughs> ไป
ไอเด่น
ไป
ขอโทษ
ไอเด่น
อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้
เมื่อกี้ไปเก็บของมาไม่ได้อยู่จอ
น้ำที่เดี๋ยว
เอ้า
เอ้าสองคน
เกือบ
อ๋อเราชนะ เย
เพื่อนเมื่อกี้เก็บของมา
้
ถ้ามันถึงอ่ะถ้ามันถึงมันจะตีเสมอได้
ใช่ มันเปิดอติอ่ะ วอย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 มองหน้าหน่อยดิ
อันติมันโก100%
ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ มีอะไรจะฝากไหม
เอ้ย
แม่
ฝากซื้อโรตีหน่อยฝากซื้อโรตีหน่อย
แม็กฝากซื้อโรตีหน่อย
ไม่มีไม่มี